สวัสดีค่ะ พบกับไลฟ์สดนะคะ ในทุกๆวันเสาร์แบบนี้ค่ะ เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่อยากจะดูดวงฟรีนะคะ เราสามารถนะคะที่จะส่งข้อมูลเข้ามาให้กับทางระบบของเราได้นะคะ ไม่ว่าจะทางFacebook Fanpage นะคะ หรือทาง YouTube นะ หรือว่าทาง LINE Official นะคะ สิ่งที่ต้องส่งเข้ามานะคะ ก็คือวันเดือนปีและเวลาที่เกิดนะคะ ระบุด้วยว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิง เพราะว่าเพศชายกับเพศหญิงเนี่ยจะดูต่างกันนะคะ
อาชีพ
อาชีพด้วยนะคะ พร้อมกับคำถามที่อยากจะถามอาจารย์ค่ะ ในช่วงไลฟ์สดนะคะ เราก็จะมีสมนาคุณให้กับลูกเพจหรือคนที่ติดตามเรานะคะ เราจะดูดวงให้ฟรีค่ะนะคะ ก็สัปดาห์หนึ่งก็ประมาณ 3-5 ดวงนะคะ ก็คละกันไปแล้วแต่ ผู้ชมที่ส่งเข้ามานะคะ ใครจะเป็นผู้โชคดีในรายการนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามได้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมีสาระดีๆนะคะ เกี่ยวกับธรรมพยากรณ์นะคะ แล้วก็ในการพยากรณ์ดวงนะคะ มาฝากกับทุกท่านด้วยค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของการแท้งบุตรค่ะ อาจารย์คะ ในหลักธรรมพยากรณ์ของเราอะค่ะ การแท้งบุตรเนี่ยเราจะพิจารณาได้หรือไม่คะ
ครับอันนี้แน่นอนครับ หลักธรรมพยากรณ์เนี่ยเราสามารถพิจารณาได้ตั้งแต่ตัวปีเกิดเดือนเกิดวันเกิดแล้วก็ยามเกิดขึ้นอยู่กับว่าการแท้งบุตรนั้นเนี่ยนะครับ จากกรณีอะไรบ้างอย่างเช่นในปีเกิดเนี่ยเราก็จะทราบถึงก็เรียกว่าบุพกรรมคือกรรมแต่เกิดนะครับเกิดมาก็มีกรรมแล้วก็จะมีเรื่องของการขาดทายาทอันนี้ปีเนี่ยก็จะบอกเลยราศีในปีเกิดต่อมาในเดือนเกิดเนี่ยก็เรียกว่ามีความคิดอ่านต่างๆเนี่ยนะครับขาดความผูกพันกับทายาทหรือเมื่อมีบุตรแล้วเนี่ยนะความสัมพันธ์นั้นก็เรียกว่าเฉยๆไม่เคยจะมีอะไรที่มันพิเศษเหมือนปกติทั่วไป อันดับที่3เนี่ยนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของสามีภรรยาที่ต่างปฏิสนธิแล้วก็มีเกิดกำเนิด ก็เรียกว่า มีท้องขึ้นมาแล้วก็ มีการก็เรียกว่าเกิดการแท้งบุตรขึ้นมาเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนร่วมไม่ต้องเถียงกันบางคนก็บอกว่าเพราะเธอแหละเป็นเพราะฉันแหละไม่ต้องเถียงกันเมื่อเกิดแล้วเกิดปฏิสนธิเนี่ยแล้วไม่ได้เป็นไป โดยธรรมชาตินะฮะหรือผิดธรรมชาติเด็กนั้นเนี่ยนะอาจจะอยู่ในท้องมีร่างกายที่ไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นมันก็เกิดจากอะไรครับเกิดจากสิ่งที่ก็เรียกว่า ยีนเนี่ยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะครับ มีความผิดปกติไอ้อย่างนี้เนี่ยแท้งลักษณะนี้บางครั้งเนี่ยเอาออกมานะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเขาเรียกว่าอะไรออกมาเด็กรู้ทั้งที่ว่าอาละมันมีแล้วจะกลัวว่าเด็กนั้นเนี่ยจะ ออกมาแล้วเลี้ยงอาจจะเป็นเอา สติสตางค์ปัญญาอะไรต่างๆเนี่ย อาจจะขาดตกบกพร่องบางคนก็เอาออกเลยตามอาจจะ ตามความประสงค์นะครับ แต่ตัวที่สำคัญที่สุดคืออะไรครับคือยามเกิดครับยามเกิดน่าจะบอกเลยนะครับว่าการแท้งบุตรเนี่ยนะครับมันก็เกิดจากสาเหตุปัจจัยนะครับอย่างเช่นสาเหตุเราเดินเดินอยู่ไปเหยียบกล้วยแล้วก็หกล้มนะครับเกิดการแท้งบุตรนะครับหรือมีเหตุปัจจัยโดนด่าหน่อยโดนต่อว่ามากๆก็เอาเลยนะครับก็ทำร้ายบุตรในครรภ์ก็มีอันนี้ก็ด้วยเจตนานะครับกับไม่เจตนาเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ใน กฎเกณฑ์ใดก็แล้วแต่นะครับเมื่อเกิดมีสิ่งมีชีวิตอยู่กับเราเนี่ยนะครับสิ่งมีชีวิตนั้นเนี่ยนะครับมีผลผูกพันเกี่ยวกับตัวของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปทำยังไงอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เรียกว่ามีหนี้กรรมกรรมนั้นก็จะติดตามติดตัวเราไปตลอดชีวิตนะครับหนทางแห่งการที่เราแล้วเมื่อเกิดแล้วเราจะทำยังไงอันนี้เป็นก็เรียกว่าปานานะครับโทษเนี่ยก็เรียกว่าเกิดจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ว่าคุณจะอยู่ในโลกยุคก็เรียกว่า ทันสมัยแค่ไหนก็แล้วแต่หรือที่เรากล่าวอ้างว่าโลกาภิวัตน์นะเกิดมาแล้วเนี่ยนะเด็กมันจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอันนั้นก็เป็นข้ออ้างข้อหนึ่งนะฮะในปัจจุบันเนี่ยก็สามารถที่จะตรวจนะฮะก็เรียกว่าตรวจยีนโครโมโซมของแต่ละคนเนี่ยนะครับว่าเขามีสุขภาพพลานามัยมีความบกพร่องอย่างไรบ้างนะฮะแล้วก็สามารถมีบุตรได้หรือไม่ปัจจุบันทางวิทยาศาสตร์ก็สามารถตรวจสอบได้ นะครับอันนี้ก็เป็นวิทยาศาสตร์ใช่ไหมฮะโดยทั่วไปแต่หลักธรรมพยากรณ์เนี่ยเมื่อเกิดเราใช้วันเดือนปีเกิดยามเกิดมาแล้วเนี่ยสามารถวิเคราะห์ก็จะรู้ได้เลย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้วสำหรับคนที่แท้งบุตรแล้วอะค่ะอาจารย์สามารถที่จะปฏิบัติตนอย่างไรบ้างคะหรือว่าเรียกว่าแก้กรรมได้ไหมคะ
คำว่าแก้กรรมเนี่ย ตามหลักของทาง พุทธศาสนาอันดับที่หนึ่งคุณจะต้อง เขาเรียกอะไรฮะสำนึกบาปก่อน
ค่ะ
นะเราต้องสำนึกบาปก่อนเมื่อสำนึกบาปแล้วเนี่ยนะครับเราเข้าใจได้ดีแล้วเนี่ยเราก็จะต้องอุทิศนะฮะส่วนเราก็ต้องสร้างบุญกุศลและเราก็ต้องอุทิศนะครับให้กับ เด็กที่เสียชีวิตไปนะฮะสิ่งที่มีชีวิตนั้นล่วงลับไปเราจะต้องสำนึกอันนี้สำคัญมากนะไอ้ทางคำว่าสำนึกเนี่ย
ค่ะ
ถ้าไม่มีจิตสำนึกเนี่ยมันก็เหมือนกับ สิ่งนั้นมันก็ติดตัวเราอยู่ตลอดเวลา ก็เรียกว่าไม่รู้ไม่รับผิดชอบอะไรต่างๆคิดว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งเมื่อไปแล้วมันก็ไป ผลที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับการที่เราไม่สำนึกเนี่ยนะครับหนึ่งเราจะขาดความเจริญรุ่งเรืองนะครับสาเหตุก็เพราะว่าในหลักธรรมพยากรณ์เนี่ยนะครับ ตัวบุตรเนี่ยก็เรียกว่าเป็นธาตุแห่งการพิฆาตนะฮะถ้าดีก็ส่งเสริมถ้าไม่ดีก็พิฆาตก็หมายความว่าเด็กนั้นเนี่ยก็จะมาคอยก็เรียกว่าทำให้เราผิดพลาดหรือว่าทำให้เราเนี่ยนะเหมือนกับผีบังตาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราทำเนี่ย ไม่สำเร็จสมบูรณ์นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องเข้าใจ
ในการแท้งบุตรค่ะอาจารย์เกิดจากกรรมอะไรได้บ้างคะ
ในการแท้งบุตร
ใช่ค่ะ
หมายความว่าอย่างไรในการ
มีกรรมอะไรติดตัวมาหรือเปล่าคะอาจารย์ทำให้ต้องแท้งบุตรค่ะ
อ๋อแน่นอนครับอันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องอันนี้ก็เรียกว่ากรรมแต่เกิดกรรมแต่เกิดเนี่ยถูกบังคับมานะครับบางคนเนี่ยบรรพชนเนี่ยไปทำอะไรไว้ไม่ดี
ค่ะ
ส่วนใหญ่เราจะเริ่มด้วยบิดามารดาก็เรียกบุพกรรมนะครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่าสร้างมาแล้วก็เหมือนกับว่า ในครอบครัวหนึ่งสมมติว่ามีลูก6คนนะครับมันไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันและจะดีทั้ง6คนใช่ไหมครับมันก็จะต้องมีบุตรที่แย่บุตรที่ไม่ดีหรือว่ามีบุตรที่เจริญก้าวหน้านะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็จะสังเกตว่าช่วงแห่งการทำบาปนั้นเนี่ย
ค่ะ
พ่อแม่ได้สร้างอะไรไว้นะครับและอันนี้ผมก็จะต้องให้ทุกท่านนะครับว่าต้องสำนึกเอาไว้นะครับว่าสิ่งในการกระทำต่างๆเนี่ยสำคัญมากโดยเฉพาะเราเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเมื่อเรามีครอบครัวแล้วเนี่ยเราต้องพูดดีทำดีนะครับโดยเฉพาะเนี่ยหลักการก็เรียกว่าอบรมสั่งสอนบุตรเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับจิตใจนั้นต้องบริสุทธิ์นะครับแล้วก็ทำแต่สิ่งดีๆอันนี้ก็จะทำให้ บุตรที่เกิดมาเนี่ยนะครับ ก็ไม่เลวร้ายนะครับชีวิตอนาคตอะไรต่างๆก็สามารถดำเนินไป อย่างเป็นปกติสุขได้ครับ
ค่ะ นอกจากในด้านของจิตใจแล้วอะค่ะอาจารย์เราต้องมีการสำนึกอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะมันมีในรูปธรรมที่เราสามารถที่จะไปปฏิบัติตนเพื่อให้เราสามารถที่จะหลุดพ้นจากเคราะห์บาปตรงนี้ได้ไหมคะ
ครับก็เรียกว่าปัญญาของแต่ละคนนั้นแตกต่างกันนะครับความก็เรื่องจิตใจต่างๆเนี่ยของแต่ละท่านเนี่ยนะครับก็บางคนก็สามารถที่จะรู้ได้แล้วก็สามารถตัดใจอะไรต่างๆเนี่ยได้
ค่ะ
แต่สำหรับคนที่ไม่สามารถตัดใจได้ก็อาจจะไปบวชชีพราหมณ์
ค่ะ
นะครับหรือไปทำบุญสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะการบวชชีพราหมณ์เนี่ยเป็นระยะเวลาอาทิตย์หนึ่งบ้าง15วันบ้างสิ่งเหล่านี้เป็นการชำระจิตนะครับก็หมายถึงว่าไป สิ่งใดที่เราทำไปเราก็ไปภาวนาแล้วก็ใช้ ศีลสมาธิปัญญาในการพิจารณาสิ่งที่ผ่านมานะครับแล้วก็ให้รู้ผิดรู้ถูกแยกแยะ ออกนะครับเมื่อแยกแยะออกแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่จะทำต่อไปก็คืออุทิศส่วนกุศลนะครับแล้วสิ่งสำคัญก็คือจะต้องไม่ทำผิดอีกต่อไปอันนี้สำคัญมากๆเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราเองเนี่ยการที่เราไปบวชชีพราหมณ์ต่างๆเนี่ยเพื่อเจริญศีลสมาธิปัญญานะครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยหลุดพ้นจิตใจเนี่ยจะได้ก็เรียกว่ามีความสุขมากยิ่งขึ้นในชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นหนทางเนี่ยความเชื่อคราวนี้เราก็หันมาเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อแล้วว่าเอาละใคร ทำบาปอะไรไว้ก็คนนั้นก็จะต้องเป็นคนไป ต้องไปสางเองใช่ไหม
สั่งเองค่ะ
จะด้วยจิตใจในลักษณะไหนก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบาปหนา
มากอ่าอ่า
หนักเบานะฮะอันนี้เราก็ต้องพิจารณา ออกไปอีก
ค่ะ
นะครับ
อาจารย์มีสถานที่แนะนำไหมคะ
คือโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับผมมักจะ มีความเชื่อนะครับผมคิดว่าการสร้างพระประธานเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับ ในการที่เราเองเนี่ยเราเรียกว่าเป็นบุญใหญ่ นะครับการที่เราสร้างพระเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะอะไรครับเพราะว่าเรา
ค่ะ
เรียกว่าเอา ก็เรียกว่า พุทธังสรณังกัจฉามิ นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องของการที่เราเอา หลักของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสรณะนะครับแล้วเราก็จะยึดมั่นในคำสั่งสอนคือธัมมังสรณังกัจฉามินะครับก็คือเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ปฏิบัติตามนะครับอันนี้ก็มีมา ใน โลกเราเนี่ยก็ 2,600 กว่าปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเนี่ยเราจะต้องระหว่างที่บวชชีพราหมณ์เราต้องเข้าใจแล้วก็ต้องลึกซึ้งนะฮะในคาถาธรรมบทต่างๆเนี่ยเราต้องศึกษาเพื่ออะไรครับเพื่อเมื่อเราสิ้นสุดหรือว่าได้สำเร็จแล้วแล้วออกมาชีวิตเราจะต้องเป็นชีวิตที่มีความที่เป็นกุศล ก็เรียกว่าทำสิ่งใดๆต่างๆก็จะมุ่งเน้นไปในทางที่ดีนะครับ การที่เราสร้าง ก็เรียกว่าสร้างพระพุทธรูปเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของก็เรียกว่าบุญใหญ่ซึ่งเรายึดมั่นในพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับว่า ท่านเนี่ยก็ได้ประทานหนึ่งก็เรียกว่าบทคัมภีร์ต่างๆหรือ ศีลแล้วก็ธรรมะต่างๆให้เราเนี่ยได้ปฏิบัตินะฮะไอ้พ้นทุกข์นะครับคำว่าพ้นทุกข์เนี่ยหมายถึงเราเนี่ยเข้าใจในความเป็นไปนะครับเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยนะครับผมเนี่ยก็มักจะแนะนำให้คนเนี่ยนะฮะไปร่วมสร้างทำบุญนะครับ เกี่ยวกับ การสร้างพระพุทธรูปนะครับบางครั้งเราไม่จำเป็นจะต้องสร้างทั้งองค์เราอาจจะไปมีส่วนร่วม
ค่ะ
ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
การที่ในปีนี้นะครับ
ค่ะ
ในจังหวะปีนี้เนี่ย ธาตุทองเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเดือนนั้นนะธาตุทองอยู่ในเดือน7ในเดือนสิงหาคมนั้นเนี่ย
ค่ะ
ธาตุทองตัวนี้หมายถึงการแท้ง นะครับหมายถึงการแท้งบุตรผมเลยต้องยกตัวอย่างขึ้นมาว่าถ้าเราได้สามารถสร้างบุญเนี่ยในเดือนสิงหาคมในปีนี้ได้โดยเฉพาะผู้ที่แท้งบุตรแล้วโอ้โหเป็นสิ่งที่ได้อานิสงส์แน่นอนนะ ก็จะได้ก็เรียกว่าผู้ที่ล่วงลับไปก็จะได้รับเพราะฉะนั้น
ค่ะ สร้างอานิสงส์อย่างไรบ้างคะอาจารย์
อานิสงส์ความหมายเขาก็จะได้รับบุญ
ค่ะ
นะอย่างรวดเร็วแล้วก็ผู้ที่ล่วงลับไปเนี่ยไม่ว่าเด็กคนนั้นจะกี่เดือนอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
นะครับหรือว่าบิดามารดาที่ล่วงลับไปหรือญาติมิตรสหายต่างๆนะครับที่เรามีหนี้กรรมต่อกันเนี่ยเราติดค้างอะไรกันในปีนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับในการที่เราเนี่ย ได้มีโอกาสทำสละบุญนะครับเทกระจาดนะเพราะฉะนั้นในเดือนสิงหานี้เนี่ยผมก็ได้รับการประสานนะครับว่า ก็พยายามทุกปีทุกเดือนเราก็จะมี สอบถามไปสถานที่ต่างๆก็ปีนี้ก็ได้รับการ แนะนำมาว่าทางสำนักแม่ชีไทยเนี่ยนะครับที่จะมีการสร้างพระนะในส่วนที่เป็นพระอุทธรก็คือส่วนที่เป็นท้องนะครับเพราะมันก็ตรงกับวันที่19นะครับ19 สิงหาคมเป็นวันที่ดีมากเลยแล้วก็ตรงกับ ก็เรียกว่าธาตุต่างๆตามหลักธรรมพยากรณ์ด้วยเพราะฉะนั้นผมก็เสนอแนะนะครับให้ทุกท่านเนี่ยได้ทำบุญในครั้งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็สำนักแม่ชีไทยนี่อยู่ที่ไหนคะอาจารย์
ก็อยู่ที่ศาลายานะก็คงจะใช้ลักษณะเสิร์ชเอา ก็คงจะ เจอได้ นะครับ
ค่ะก็นะคะสำหรับท่านใดที่เคยแท้งบุตรแล้วนะคะก็สามารถที่จะไปร่วมทำบุญที่นี่ได้นะคะในช่วงเดือนสิงหาคมติดต่อเข้ามาทางรายการก็ได้นะคะเดี๋ยวจะแนะนำให้ค่ะ ค่ะแล้วก็เมื่อเราไปปฏิบัติตนนะคะหรือว่าสร้างบุญกุศลนะคะให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วอะค่ะทีเนี้ยเราจะกลับมามีโอกาสที่จะมีบุตรได้อีกไหมคะอาจารย์
ก็แล้วแต่นะครับว่าเมื่อเราเนี่ยจิตใจเนี่ยสงบสุขแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ชีวิตเราก็คงจะได้ ริเริ่มในสิ่งที่ดีๆนะครับโดยเฉพาะ สำนักธรรมอี้ทงตึ้งของเราก็จะแนะนำนะครับในช่วงเวลาที่ปฏิสนธิแล้วหรือว่าการจะเริ่มต้นการมีบุตรใหม่เนี่ยนะฮะก็เป็นเรื่องที่ สามารถที่เรา ทำได้นะครับ
ค่ะก็สำหรับท่านใดที่เคยแท้งบุตรนะคะก็อย่าเพิ่งท้อและหมดกำลังใจไปนะคะก็สามารถนะคะที่จะกลับตัวนะคะสำหรับคนที่ตั้งใจนะคะหรือสำหรับท่านใดที่อาจจะแท้งโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะก็ยังมีโอกาสค่ะนะคะก็อุทิศนะคะส่วนกุศลสร้างบุญกุศลให้มากๆให้กับผู้ที่ล่วงลับไปนะคะแล้วก็ทุกสิ่งอย่างก็จะกลับมาได้ดีเหมือนเดิมอีกค่ะนะคะก็สำหรับช่วงนี้นะคะมาถึงช่วงที่ทุกท่านรอคอยนะคะเราจะตอบแทนสำหรับลูกเพจของเรานะคะที่ติดตามเรามาอย่างต่อเนื่องนะคะเราจะมีบริการ ดูนะคะหรือพยากรณ์นะคะโหราศาสตร์จีนนะคะให้กับ ลูกเพจของเราด้วยนะคะวันนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด4ท่านค่ะสำหรับท่านแรกนะคะท่านแรกคุณสุภัทราวดีค่ะนะคะคุณสุภัทราวดีเนี่ยเกิดวันที่14สิงหาคมนะคะ2529เวลาเกิดช่วงเที่ยงวันเนาะเป็นผู้หญิงค่ะอาชีพตอนนี้ทำร้านกาแฟอยู่นะคะเป็นพนักงานในร้านกาแฟค่ะถามมาว่าจะมีแฟนใหม่หรือแฟนเก่าจะกลับมาคะอาจารย์
ครับเนี่ยตามรูปดวงชะตาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่เกิดในราศีเปียเอียงเนี่ยนะครับ เดือนที่เกิดก็คือสิงหานั้นก็คือเปียสิงแล้วก็วันนั้นเป็นแกอิง นะครับโดยปกติแล้วคนที่ราศีในวันเกิดคู่ครองเนี่ยนะครับก็เรียกว่าชีวิตคู่เนี่ยนะครับก็เรียกว่ามีแต่ความห่วงหาอาทรต่อกันความหมายก็คือว่าอาจจะไม่ได้อยู่ร่วมกันนะครับแต่ดวงของคุณเป็นคนที่เก่งมากนะครับสามารถสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตได้นะครับ เรียกว่าตั้งแต่คุณจบมาหรือยังไงเนี่ยนะอาชีพการงานเนี่ยก็ถือว่ามีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองมาโดยตลอดนะครับคนราศีแกอิงเนี่ยนะครับถือว่าเป็นคนที่ไม่จนต่อปัญหานะครับเก่งแล้วก็สามารถที่จะ เรียกว่าทำงาน โดยเฉพาะคุณเกิดในเดือนสิงหานั้นก็เรียกว่าเป็นมือโปรในการที่จะทำอะไรก็มีความสามารถอันนี้ก็ต้องเรียกว่าแต่เรื่องคู่ครองนั้นอาจจะต้องทำใจนิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้ส่วนใหญ่แล้วชีวิตคู่ไม่ค่อยราบรื่นแต่สามารถอยู่ด้วยกันได้ไหมห่วงหาอาทรต่อกันไปไปมามาหาสู่กันนะครับเรื่องของความรักตัดไปเลยนะครับเพราะว่าถึงแม้จะปีนี้อายุ30กว่า36 37แล้วก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าดวงชะตาคู่คุณเนี่ยนะครับก็มีลักษณะก็เรียกว่าคิดถึงก็มาหากันนะครับแล้วก็หน้าที่การงานคุณก็วุ่นวายอยู่แล้วนะครับก็เรียกว่ามีภาระหน้าที่ที่จะต้องทำเป็นคนที่ไม่หยุดหย่อนนะฮะเป็นคนที่เรียกว่าอยู่นิ่งไม่เป็นนะดวงคุณเนี่ยเป็นคนที่ก็เรียกว่า มีงานไม่มีงานก็หาจนมีงาน มาทำ นะครับส่วนในยามเกิดเนี่ยนะก็เรียกว่าเป็นคนที่ทำอะไรแล้วเนี่ยทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับอันนี้ก็น่าเห็นใจนะครับก็เรียกว่าชีวิตเนี่ยเราก็ พยายามช่วยเหลือคนนะเป็นคนที่มีเมตตานะครับช่วยเหลือคนทุกเมื่อแต่ตัวเองนั้นเนี่ยก็เรียกว่าทำบุญสร้างกุศล ก็เรียกว่าปิดทองหลังพระนะครับก็เรียกว่าอย่าไปหวังผลอะไรต่างๆจากสิ่งที่เราทำไปแล้วเราก็เลยไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของ เรื่องการเงินอะไรต่างๆก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับคุณขยับทุกทีคุณก็จะมีเงินมีทองของคุณอยู่แล้วนะครับชีวิตตั้งแต่เกิดมาเรียกว่าไม่เคยหยุดนิ่งนะครับก็เรียกว่าเคลื่อนไหวตลอดนะครับ อันนี้ก็ดวงนี้ก็คงจะมีลักษณะโดดเด่นไปตามนี้นะครับ เรื่องการงานการเงินเนี่ยต่างๆเนี่ยดวงคุณเป็นคนที่ขยันนะครับก็ถือว่า ไม่ลำบากนะครับ
อืม
ส่วนเรื่องความรักก็อาจจะต้องทำใจนิดนึง ครับถามว่าจะมีแฟนใหม่แฟนเก่าจะกลับมาไหมนะครับผมบอกได้เลยว่าแฟนที่มีอยู่เดิมเนี่ยนะครับก็ยังคิดถึงกันอยู่นะครับคุณก็ยัง เรียกว่าจิตใจก็ยังมีให้กับเขานะครับถึงจะมีแฟนผู้ชายมาก็ไม่ได้มาอยู่ด้วยร่วมกับคุณเนี่ยนะก็เรียกว่าคบหาก็เป็นเพื่อนเฉยๆนะครับก็เป็นเพื่อนใจ นะครับ
นี่เรียกว่าดวงนี้อยู่เป็นโสดจะดีกว่าไหมคะอาจารย์
ก็เรียกว่าชีวิตนั้นเนี่ยอิสระเสรี
อยู่เป็นโสดดีกว่ามีคู่นะคะ
นะครับ ครับเพราะว่าคุณก็เป็นคนที่เบื่อง่าย นะทำอะไรต่างๆเนี่ยทำไปเดี๋ยวคุณก็เบื่อแล้ว
ค่ะคนถัดมานะคะคุณแมวค่ะคุณแมวนี่เกิดวันที่ 27 พฤศจิกายน 1975 นะคะเวลา 10 นาฬิกาช่วงเช้าค่ะเป็นเพศหญิงนะคะอาชีพเป็นดีเจนะคะเป็นวิทยากรเป็นนักข่าวนะคะถามมาว่า ถ้าอยากขายของอะค่ะขายอะไรแล้วจะรวยค่ะ
ครับก็ ธาตุไฟเนี่ยในวันก็เรียกว่าตั้งแต่ ได้ต้องได้เหงื่อถ้าไม่ได้เหงื่อแล้วไม่ได้ตังค์ เหงื่อนั้นหยาดเหงื่อก็คือหยาดเงินนะครับของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือความขยันหมั่นเพียรของคุณเนี่ยก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่อาวุธติดตัวนะครับ จำเป็นจะต้อง ก็เรียกว่าต้องใช้ความพยายามนะครับ ในดวงชะตาที่กำลังเดินอยู่ในราศี มังกรเนี่ยนะครับก็เรียกว่า อย่าไปหวังพึ่งอะไรมากมายนะครับอย่าไปตั้งหวังที่มันสูงมากสิ่งที่ถามมาเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ในหน้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ถือว่า ผมว่าจับงานเล็กๆอย่างเงินเนี่ยสัมผัสเอาก้อนเล็กๆเนี่ยจะง่ายกว่านะครับก้อนใหญ่เนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ก็เรียกว่า ปัญหา มากมายนะครับผมก็เรียกว่า อะไรที่คว้าได้ที่เป็นเงินเล็กๆน้อยๆหยอดกระปุกผมว่าจะมีเงินใช้จ่ายยังไม่ขาดสาย
ค่ะ คนถัดมานะคะ คุณนรวิทย์นะคะ เกิดวันที่ 8 เดือนกรกฎาคม 1977 ค่ะ ก็ไม่มีเวลาเกิดนะคะ สำหรับท่านใดนะที่ส่งข้อมูลเข้ามานะคะ ถ้าหากว่าไม่ทราบเวลาเกิดจริงๆ ไม่เป็นไรนะคะ สามารถดูได้ แต่หากมีเวลาเกิดค่ะ ก็จะทำให้สามารถพยากรณ์ดวงชะตาได้อย่างละเอียดและลึกซึ้งเข้าไป แล้วก็เป็นการเพิ่มข้อมูลต่างๆเข้ามาด้วยนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ สำหรับคนที่ไม่มีเวลาเกิดนะคะ ค่ะ คุณนรวิทย์ก็รับราชการนะคะ ตอนนี้มีคำถามว่าปีนี้จะได้เลื่อนตำแหน่งไหม หรือว่าจะได้เลื่อนเมื่อไหร่ค่ะ
ครับก็เรียกว่ากำลังนั้นอ่อนนะครับเรียกว่าธาตุไฟเนี่ยของคุณเนี่ยนะครับก็เรียกว่าชีวิตจะต้องต่อสู้นะครับอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้มาได้ง่ายเลยนะครับคุณจะต้องมีการต่อสู้ โดยเฉพาะในปีเนี่ยนะครับก็บอกว่าตำแหน่งปีเนี่ยหน้าที่การงานนั้นเนี่ยต้องอาศัย นะถ้าจะถามว่าอาศัยอะไรอาศัยก็คืออาศัยเจ้านายนะครับในการที่ก็เรียกว่า ไต่เต้าขึ้นมานะครับแล้วก็ตำแหน่ง
แล้วเจ้านายเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงจะดีกว่าคะ
ควรจะเป็นเพศหญิงนะครับแต่เป็นเพศหญิงเนี่ยก็เรียกว่ามีบุญหนุนเสริมคุณได้แต่ว่าคุณต้องปวดหัวนิดหนึ่งนะครับเพราะจุกจิกจู้จี้มากเลย เพราะในดวงอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าคุณเองมีโอกาสเจริญก้าวหน้านะครับแต่ว่าต้อง โดยเฉพาะคุณอยู่ในตำแหน่งของ ราศีอิงในปัจจุบันก็ถือว่ายังไปได้สวยนะครับ
ค่ะ หรือควรจะย้ายไปอยู่จังหวัดอื่นดีไหมคะอาจารย์
เกณฑ์โยกย้ายเนี่ยมันไม่มีเลยนะ ไม่มีเกณฑ์โยกย้ายนะครับ
ก็คืออยู่ที่เดิม
ก็แนะนำว่ายังอยู่ที่เดิมจะดีสักกว่า
ค่ะ แล้วถ้าอยากทำอาชีพเสริมล่ะคะอาจารย์แนะนำอาชีพให้หน่อยค่ะว่าทำอะไรถึงจะเหมาะสม
อาชีพเสริมเนี่ยก็เป็นลักษณะเหมือนกับ กินส่วนต่าง
ค่ะ
เป็นนายหน้าอันนี้จะดีกว่า นะครับเพราะว่าดวงคุณเป็นดวงการแข่งขัน นะครับสามารถประสบความสำเร็จได้
ค่ะ คนถัดมานะคะ คนสุดท้ายค่ะ คุณสุภักจิรานะคะ เกิดวันที่ 11 เดือนธันวาคม 1986 ค่ะ เวลาเกิด 11:24 น.นะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ อาชีพตอนนี้รับจ้างนะคะ ถามมาว่าเรื่องความรักการเงินการงานเป็นอย่างไรค่ะ
ก็ถือว่า ดวงชะตาดวงนี้อยู่ในจังหวะวัยจรที่ดีนะครับก็จะได้พบผู้ที่อุปถัมภ์แล้วก็ให้โชคให้ลาภแล้วก็ให้โอกาสดีๆกับคุณได้นะครับแต่ก็หมายความว่าคุณเองนั้นเนี่ยก็เรียกว่าอาจจะต้องเดินทางนะครับในทางไกลนะครับ ทางไกลเนี่ยเป็นทางที่คุณจะได้โชคลาภนะครับแล้วก็ ในช่วงวัยจร10 ปีเนี่ยตั้งแต่อายุเนี่ย31ถึง41เนี่ยเป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีโอกาสดีๆเข้ามานะครับก็เป็นคนที่ก็เรียกว่า โชคดีมากนะครับโดยเฉพาะคิดอ่านอะไรต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าบางครั้งอาจจะ จิตใจอาจจะวอกแวกบ้างแต่ก็หมายถึงว่า ความที่บางครั้งอย่าละล้าละลังเกินไปเพราะอาจจะทำให้เกิดการพลิกผันได้นะครับตัดสินใจอะไรต่างๆก็รีบตัดสินใจ นะครับ
ค่ะ แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ก็คงจะไม่มีอะไรนะฮะการงานการเงินก็อยู่ในภพที่ดีนะครับ
ค่ะ
ก็มีผู้ให้การสนับสนุนช่วยเหลือปัญหาต่างๆก็แก้ไขได้ผ่านพ้นไปได้ครับ
เห็น ค่ะเห็นเขียนมาว่าอาชีพรับจ้างแต่ไม่แน่ใจว่าด้านไหนอาจารย์มีแนะนำไหมคะว่าเขาควรจะทำอาชีพด้านไหนอะค่ะ
คืออาชีพเนี่ยนะ ในดวงชะตาเนี่ยถ้าเกี่ยวกับเรื่อง การเงินอะไรต่างๆก็ถือว่าดีนะครับ การเงิน
การเงินก็อาจจะเป็นพวก
นะฮะอยู่ในหน้าที่เป็นการเงิน
ธนาคาร อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ อันนี้ก็จะมีความเจริญก้าวหน้านะครับเป็นสิ่งที่เงินทองไหลมาเทมานะครับแล้วก็เพิ่มพูนได้โดยเฉพาะเรื่องการเงินการเงินนะครับเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทั้ง4ท่านนะคะและสำหรับผู้ที่ติดตามเรานะคะไม่ว่าจะทางYouTube นะคะหรือทาง Facebook นะคะถ้าอยากพยากรณ์ดวงชะตาตัวเองนะคะก็สามารถที่จะส่งรายละเอียดเข้ามาให้กับทางเรานะคะส่งได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะแล้วเราสามารถที่จะมาพยากรณ์แบบนี้ให้ค่ะสำหรับสัปดาห์ถัดไปนะคะสิ่งที่ทางเราต้องการนะคะก็คือวันเกิดนะคะเดือนเกิดปีเกิดและเวลาที่เกิดนะคะระบุว่าเป็นเพศชายเพศหญิงนะคะ
อาชีพ
แล้วก็ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ถ้าระบุได้ละเอียดชัดเจนว่าประกอบอาชีพทางด้านไหนด้วยจะยิ่งดีนะคะอาจารย์จะได้แนะนำอาชีพที่ถูกทางให้นะคะหรืออาชีพที่เหมาะสมกับแต่ละคนเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย สามารถที่จะทำอาชีพได้ความสามารถที่แตกต่างกันนะคะว่าคนนี้อาจจะเหมาะกับทำอาชีพด้านไหนคนนี้เหมาะจะทำอาชีพด้านไหนนะคะค่ะสามารถส่งรายละเอียดเข้ามาได้ตามช่องทางต่างๆของเราได้เลยนะคะ Line Official ก็ได้นะคะ Facebook ก็ได้นะคะหรือว่าทาง YouTube ก็ได้ค่ะนะคะ
ครับสำหรับดวงชะตาที่วันนี้วิเคราะห์ให้ถ้าท่านมีเหตุสงสัยอะไรนะครับข้อใดข้อหนึ่งก็สามารถ ส่งคำถามมาได้นะครับ
ค่ะเพิ่มเติมตามหลังมาได้เลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะตอบให้นะคะค่ะก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะอาจารย์มีอะไรจะฝากถึงสำหรับคนที่เคยแท้งบุตรอะค่ะ
ครับก็การแท้งบุตรนั้นเป็นสิ่งที่เราไม่ใช่เอา บาปเคราะห์ที่เกิดขึ้นแล้วนั้นนะเอามา อยู่ในตัวนะครับอยู่ในจิตใจเราควรจะต้องหาทางชำระบาปทำบุญนะครับแล้วก็อุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับอันนี้เป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยเราจะต้องแยกแยะออกนะครับก็เรียกว่าสิ่งไหนดีไม่ดีแล้วเราก็จะต้องปล่อยวางแล้วก็รู้จัก
ค่ะ
อภัยให้กันและกันนะครับ
ค่ะ
การชิงชังหรือว่าด้วยสาเหตุที่ทำให้เกิดการแท้งบุตรนั้นเนี่ยมันก็ไม่ควรจะต้องเกิดขึ้นนะครับขอให้ทุกอย่างปล่อยวางแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีดีกว่า
ค่ะได้ค่ะก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะไลฟ์เราก็จะลงแล้วนะเราจะจบแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ติดตามเราได้ใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าเวลา5 โมงเย็นทุกๆวันเสาร์แบบนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ